ครับ สวัสดีครับ OHM Toys Channel นะครับ วันนี้มีงาน Iron Patriot นะครับ ก็ Mark 1มาให้ดูนะครับ ตัวนี้งาน die-cast นะครับ ก็เป็นงาน เก่าเก็บนานแล้วนะครับ ก็เพิ่งตัดสินใจซื้อนะครับ จากที่รีวิวในส่วนของIron Man นะครับ Mark ต่างๆมาเนาะหรือว่า War Machine Mark ต่างๆมานะครับ ก็ เพิ่งมาเก็บตัวนี้นะตัวสุดท้ายนะครับ จากที่รีวิวไปนะฮะ ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมสนใจมากเลยนะครับ รอมาลดราคานะครับ ตัวนี้ผมได้มานะครับ มือสองนะ จากราคาอยู่ที่ 6,100 บาทนะครับเหลืออยู่ที่ 5,500 บาทนะครับ ก็ งานของ Shopee นะครับ ที่ได้มาจากวันที่ 4 เดือน 4 นะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ต้องมีอ่ะยังไงก็ต้องมีนะครับ ผมรอลดราคาอย่างที่บอกไปนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูข้างในครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจครับ ครับ เปิดกล่องเลยนะครับ กล่องก็ ไม่สมบูรณ์แล้วนะฮะก็มีรอยปริรอยอะไรแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ข้างในนะครับก็จะเป็นกล่องโฟมนะครับ แล้วก็มีสลักคำว่าIron Patriot นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู ด้านในครับว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจครับ ครับ เปิดกล่องออกมานะครับหุ่นยืนสวยงามมากนะครับ ของครบทุกสิ่งอย่างนะฮะ หัวนะครับ หน้ากากแถมให้มา2อันนะครับ ปืนนะฮะแล้วก็ปืนติดมือ นะครับ แล้วก็มือให้มานะฮะ2คู่นะครับ กับอีก1ตะเบะนะครับ เหมือนกับ War Machine นะครับ Mark 2นะครับที่ได้รีวิวไปนะครับ ตัวนี้ก็มีในส่วนของหน้ากากที่ใส่ไฟนะฮะถ่ายสารได้นะครับ แล้วก็ หน้ากากของผู้กองนะครับ ตัวนี้ก็แจ้งมาว่ามือมันซีดนะครับ ตามกาลเวลานะครับ นะฮะส่วนฐานนะครับเขาบอกว่า ไม่ได้เอาออกมาตั้งนะอยู่นิ่งๆเลยนะฮะไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับ แต่สีก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะเดี๋ยวขอดูกันนะ ฐานนะใส่ฐานได้ไหม ก็ใส่ฐานได้นะตัวนี้ นะครับ ใส่ฐานได้ โอเคเลยนะครับ แต่ฐานเนี่ยนะฮะเป็นปัญหานะครับ ช่องผมนะครับ ก็มาฮิตนะฮะตอนหลังๆเนี่ยฐานไม่ค่อย <laughs> นี่ฮะ ผมต้องทิ้งแล้วนะเนี่ยนะครับ ตัวไม้พายก็ไม่มีแล้วนะฮะ ก็คงจะไม่ได้ใส่ฐานให้ดูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีที่หนีบนะฮะโอ้แน่นจริงๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดู ของกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจครับ ครับก็เอาตัวหุ่นออกมายืนแล้วครับสวยงามมากเลยนะครับสีสัน โอเคนะครับถึงจะนานแต่ว่าถูกใจมากนะครับเดี๋ยววัดส่วนสูงกันก่อนครับว่าสูงเท่าไหร่นะครับ หุ่นสูงอยู่ที่32เซนนะครับ ด้านข้างอยู่ที่20เซนนะครับจัดท่าจัดทางนะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผม จริงๆแล้วนะผมจะซื้อกับFacebook นะครับแต่ไม่ทันนะครับราคาอยู่ที่ 3,990 บาทรวมส่งก็ 4,000 นะครับ ไม่ทันนะครับแต่ว่าเลยมาได้ Shopee ตรงนี้นะ <laughs> รอในส่วนของหลายๆร้านนะเขาลงก็ยังไม่มีเนาะพอดีมีร้านหนึ่งลงก็เลยจัดเลยนะครับก็ผ่อน 0% 10 เดือนนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูของแถมครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวคู่มือนะครับไม่มีแล้วนะ <laughs> ไม่มีแล้วนะอ่ะขอเริ่มจากหมวกก่อนเลย นะครับหัว นะครับ หัวที่มีหมวกของมีหน้าของผู้กองโอนี่นะครับแล้วก็ผมสงสัยนะครับว่าเขาให้หน้ากากมา2อัน นะครับ ทำไมนะฮะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะวิเคราะห์กัน จากที่สังเกตนะเส้นนะเส้นตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยมันจะโผล่เข้ามาเนาะนี่นะ จะโผล่ออกมานะ เนี่ยถ้าใครสังเกตนะครับ จะโผล่สูงหนาออกมานะต่างกันนะอันนี้จะเป็นแบบเรียบนะแบนเรียบนะตัวนี้จะโผล่สูงออกมานะครับความแตกต่างนะ ครับแล้วก็ แม่เหล็กก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ครับ แม่เหล็กนะ ครับ นะฮะมาดูตัวต่อไปครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ปืนแล้วกันนะครับอาวุธไม่เยอะนะครับรีวิวได้สบายๆนะครับส่วนปืนนะไม่หลวมนะได้อยู่ ตัวนี้ก็ โอเคเลยนะครับ แน่นๆนะแน่นๆนะ ตัวกระบอกปืนฮะก็เพ้นมามีลายสติกเกอร์ด้วยนะฮะ สวยงามนะครับ ผมเห็นเขาซื้ออันนี้มา2อันติด นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวงานจีนนะครับที่รีวิวไปเอามาลองใส่ดู2อันดูจะเท่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยว ต้องจัดแล้วฮะ ตัวนี้มือนะฮะ อันนี้ก็เป็นแขนเนาะอาวุธติดแขนนะ มีด้านเดียวจะได้เนาะมันน่าจะแถมให้สักหน่อยเนาะมันก็เอาตามหนังเป๊ะๆเลยเนาะ Hot Toys นะครับ ตัวนี้นะข้างในนะไม่ได้เพ้นอะไรหวือหวานะครับแล้วก็เป็นปืนเนาะ มีรอย damage นิดหน่อยนะครับตัวนี้ นะครับ มือนะครับก็มือขยับได้หนึ่งคู่นะฮะ ผมแปลกใจนะมือขยับได้เนี่ยมันทำไมถึงไม่ด่างเนาะ ไม่มีรอยด่างนะครับทำท่า love ๆช่องนี้ชอบทำท่า love มันไม่มีรอยด่างนะผมว่า สีไม่ซีดอ่ะงงเหมือนกันนะ แต่ทำไมมือที่เป็น พวกนี้เนาะ ซีดเห็นไหมมือ เนี่ยดู ความ ซีดของเขานะ ครับด้านนี้ไม่ซีดด้านนี้ซีดนะ เห็นไหมซีด จางนะครับแต่ตรงนี้ไม่ซีดนะครับเป็นเพราะพลาสติกเขาบอกว่าเป็นเพราะพลาสติกนะสีมันก็ซีดตามกาลเวลา นะครับมือตะเบะก็ซีดเหมือนกัน นะครับ อ่ะของแถมหมดแล้วมีอยู่แค่นี้ <laughs> นะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวหุ่นกันครับครับตัวหุ่นนะครับก็ สีสวยเลยนะเงานะผมชอบตรงนี้แหละดูในรีวิวในสีมันเงามากเลยนะครับ คอได้นะฮะ นะครับเอ็นหน้าเอ็นหลังได้แค่นี้นะฮะ นะครับขยับดูพร้อมกับ ตัวสีเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้านะฮะหน้าอกนี่โห สีสวยจริงๆนะฮะ แขนล่ะแขนก็ดึงตรงนี้ลงหน่อยนะครับแล้วก็ยกนะครับนี่ นะฮะ แขนก็แข็งแรงนะ ถึงว่าเก่าแต่ว่าแข็งแรงนะพับได้ไหม พับได้นะฮะ นะครับพับได้หมุนได้นะฮะ สียังเงาวับอยู่เลยนะฮะดูนะ แสดงว่าตั้งโชว์อย่างเดียวนะเจ้าของที่ขายนะ นะครับ ตรงเอวล่ะนี่สีลายธงชาติ ดึงได้ไหมดึงได้ตรงนี้ก็กดลงไปได้นะฮะ พับ ครับได้เยอะเลยนะครับ เงยหน้าเงยหลังได้นะฮะ นี่นะครับ สีน้ำเงินก็ยังไม่ตกเลยนะครับ ขาล่ะ เหมือนเดิมครับดึงได้นะฮะตรงนี้ ดึงได้นะครับ ยกได้ นะครับเหมือนกับตัว War Machine นะฮะ ขาแก๊ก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 แข็งแรงนะฮะขาแข็งแรงนะฮะ สภาพนางฟ้าเลยนะฮะ นะครับแต่ถ้าขยับบ่อยๆผมว่าน่าจะมีปัญหา <laughs> นะขา นะครับก็ขึ้นลงได้เนาะขึ้นลงได้ปรับได้นะครับ โอเคเลยสวยงาม นะฮะ ด้านหลังล่ะ ด้านหลังนะครับ มีคาดแดงเนาะตัดกับบอลเงินนะครับ มีรอย damage เล็กน้อยนะฮะ ดูครับขา แขนนะครับ ตรงใส่ฐานตรงจุดนี้นะครับ ก็โดยรวมสวยงามนะครับถึงจะเก่าเก็บนานแล้วก็โอเคเลย นะครับ เดี๋ยวมารีวิวใกล้ๆกัน ครับก็ขอรีวิวใกล้ๆนะครับแบบรายละเอียดนะครับก็สวยงามนะครับ น่าเก็บน่าสะสมนะฮะ สีสันก็ยังปกตินะไม่มีลอกล่อนใดๆนะฮะ ถึงว่าเขาตามเก็บกันนะฮะ มีช่วงหนึ่งนะครับราคา ดันสูงเฉยเลยนะครับราคาขึ้นโอ้โห 8,000 นะฮะ จากที่ผ่านมาอยู่ 4,000 นะ ตอนนี้เนี่ยโดดเป็น 8,000 เพิ่งมาลดเหลือ 6,000 นะฮะ ผมก็ได้ในช่วงแพงกันนะฮะ 5,500 นะครับ ขายใน ส่วนของ Facebook นะครับก็ ราคาถูกกว่านี้ 4,900 นะแต่ก็ไม่ทันนะครับ พอเขาลดราคานี่คือคนเก็บเยอะมากนะครับ ก็ในส่วนที่ คนขายใน Facebook ก็มาขายในส่วนของ Shopee ก็มีนะเขาก็ต้องบวกเพิ่มอีก1,000นะครับเพราะว่าค่าเปอร์เซ็นต์นะฮะในการลงขายเนี่ย ก็ประมาณ500ถึง1,100นะฮะ บวก 5% บวก 3% ค่าผ่อนอีกนะฮะค่าผ่อนบัตรอะไรอีกนะฮะก็เลยแพงขึ้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมายืนจัดท่าจัดทางกันครับ ครับก็ ยืนจัดท่าจัดทางนะครับในส่วนนี้ก็ มันไม่มีท่าอะไรเยอะนะ <laughs> ตัวนี้ นะครับก็อาวุธมันน้อยนะเอามายืนเท่ๆหล่อๆนะครับผมว่าโอเคเลย นะครับสวยงาม น่าเก็บน่าสะสมนะครับเดี๋ยวผมลองยืนเปรียบเทียบกับงาน KO ดูนะฮะ งาน Legend Creation ดูนะครับงานจีนดูครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ครับก็เมื่อยืนเปรียบเทียบนะครับก็ จะดูในส่วนของกล้องนะฮะมันก็คล้ายๆกันนะครับแต่ความเป็นจริงนะฮะสีนะตัวนี้อ่อนมากเลยนะอ่อนมากเลยนะอันนี้เข้มเลยนะครับ แล้วก็ เห็นรอยเลยในส่วนของพลาสติก <laughs> พลาสติกที่ไม่เนียนนะครับตอนนี้ก็เนียนกิ๊บเลยนะครับก็แตกต่างกันมากเลยนะครับทั้งสีนะ เนี่ยดูคุณดูนะฮะ คุณดูในกล้องอาจจะแบบเฮ้ยทำไมมัน ก็เนียนนะ มาดูอันนี้นะฮะ ก็ ดูในกล้องไม่แตกต่างนะแต่ความเป็นจริงนะเห็นใกล้ๆนี่ คือแบบ คนละเรื่องเลยหนังคนละม้วนเลยนะฮะ เดี๋ยวดูด้านหลังนะฮะ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ก่อนจะไปด้านหลังดูด้านข้างนะฮะ ก็เขาทำมาเนียนเนาะผมว่าคล้ายเลยแหละ นะครับถ้าดูไกลๆในรูปนะมันอาจจะไม่เหมือนนะ แต่พอ มาดูตัวจริงนะ แตกต่างกันเยอะเลยนะฮะ แตกต่างกันเยอะมากดูด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวไล่ลงให้ดูนะครับ เนี่ยดูในกล้องเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลย นะครับ แทบจะไม่เห็นความแตกต่างนะแต่ดูตัวจริงนี่โอ้โหคนละเรื่องเลยนะ หนังคนละม้วนเลยนะครับ ครับก็ลองดูนะครับเผื่อใครที่มีงบน้อยนะครับก็เอางาน Legend Creation นะครับหรือถ้าจบไปเลยนะครับก็รอตัวนี้มาปล่อยนะฮะในส่วนของ งาน Hot Toys นะครับ ก็นานๆทีนะ กว่าจะมานี่ก็โอ้โหผมรอมาครึ่งปีนะ กว่าเขาจะมาปล่อยนะมันเป็นช่วงๆนะ ก็ต้องรอดูนะครับเก็บตังค์ไว้รอเลยนะครับถ้ามาปล่อยก็ต้องรีบซื้อเลยนะได้ราคาถูกด้วยนะฮะครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า